บทที่หก เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตะเน มิคะทาเยตัตระ โคภควา ปัญจ วัคคิเยภิกขุ อานันเตสิเทวะเม ภิกขเว อันตาปัพพชิเต นะนะสีวิ ตัพพาโยจานังกาเมสุกา มสุขัง ลิกานุโยโคหีโนคัมโมปะทุชชนิโกอะนริโยอะนัตถ สันหิโตโยจานังอัฏฐกิลมะ ทานุโยโคทุโขอะ นริโยอนัตถสันหิโตเอเตเต ภิกขเวอุโธ โคอันเตอนุปคัมมะชัชฌิมาปฏิปตา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสามะยะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัง วัตติ กะตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมานะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโขเสยยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมา สังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาต ถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังฆวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชะ ติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระคัมปิทุกขังโสกะปริทิ เทวะทุกขโทมะนัสสุปายาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโข ปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิ จังฉาลภติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปา ทานขันธาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยา ยังตัณหาปูนุภาวิตา นันทิราสห คตาตัตระตัตราภินันทินีเสยทีทังกมตัณหาภวันตา ตัณหาวิภวันตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธ อริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหาเอเสสหิ กริโยยถาปฏิสักโคมุตินลายาโภอิทังโคปนา ภิกขเวทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังคณเม วะอริโยอัตถังโขมะโขเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขัง อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุตตุ เสตุสัม ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปะนิทังทุกขังอานิรยสัจ ปริญญา ติเมภิกขเวปุเพอนารุสุเต ธัมเมสุจัก ขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอัตปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเต สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัมพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปา ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุ สุเตสุธัมเมสุจักขุงอัฏฐปัต ปาทิญาณังอุทปา ทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจจิกาตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิ กะตันติเม ภิกขเวปุเพอ นันุสสุเตสุธัมเม จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปา ทิอิทังทุกขังนิโรธคมานิ มินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุธัม เมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทาปทา ทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังเพเวตัพพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจ จังภาวิตันติเพ เม ภิกขเวปุเพอนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยา วกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปะริวัฏทังทวาทาสการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิทัง อโหสิ เนวตาวัง ภิกขเวสะเทวกาโลส มาระเกสพรัมมเกสะ สห มรณะพรัมมายิกาปะชายเสสเทวนานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงภะ อภิสัมพุทโธปัญจสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัฏทังทวาทสาการังยถาภูตังญายทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณะพรัมมานิกาปนา ปชายาสเทวนานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญ จัน ยาสิงกันนันจะปนะเมทัสนะ อุทาปาธิอุปุปปาเวมุติงอายมันติมาชานิตันติฐานิปุตตังภโวติ อิ อิทธมโนจัปภควาอัตตมนาปัญจวัคคีนาภิกขุภควโต ภาสิตังภาวินันทุง อิมัสสมิจจปนะเวยากรณัสสมิงพัญญามาเนอยัตมโตโกนทัญญัสสวิรชัง วีตมลังธรรมจักขุงอุทุปทา ปาทิงยกิจจิงสมุทยาธัมมังสพันตังวิโรธธัมมันติปวัติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปะตะเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยัง สมเนนะ วาพรัมมเนนะวาเทวเนวามาเรนะวาพรัม มุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกาเทวนังสัทธังสุตวา ตาวติสัง สาเทวาสัทธมนุสสานัง เวสุง ตวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัตมนุสสา เวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตา เทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุติตานังเทวนังสัทธังสุตวา นิมา นรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมารณตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมา มิตวสวัตติ เทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรณิ มิตวสัตวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสียังอิสิปตเน มิคัต ถาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังธัมปติวัตติยังสมเนนะ วาพรัมมเนนะวาเท เวนะวามาเรนะวาพรัมนุ มุนาวาเกนะจิ วาโลกัสมันติอิติหะเตนะคะเนนะเต นะ มุหุเตนะยาวพรัมมโลกา สัทโท อภุขันฉิอายัญจะทสะหสัสสีโลกธาตุสังกปิ สัมปะกัมปิ สัมปเวทิ อัปปามาโนจะโอลาโอภาโสโลเกเตปุ ระโหสิอติกัมเม วเทวนังทาวานุภาวังอัตโขภควาอุทา นังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกโกนทัญโยอัญญาสิวตะ โภโกนทัญโยติอิติ หังทะ ยายสมโนโตโกนทัญญสะอัญ ญาโกนทัญโยเตวะ มะ นามังอโหสีติ